เผ็ด
นาง
มันเผ็ดกินบ่ได้ลูก
สบายดีพี่น้อง
นี่นี่ของโตนี่
สบายดีคุณลุงคุณป้าเร็ว
สบายดีลูกสบายดีก่อน เออเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอย่ากัดเฮ็ดดี
ๆโอ้ โอ้ เกิดโรคยังว่ามันคือหยงมือสบายดีวะ
ๆ
เกิดโรคอะไรหรอ
สบายดี เออมันบ่ได้เจ็บลูกมันบ่ได้เจ็บ สบายดีป้าลุงเขาจะให้มันเศร้า
อีหยังนี่นะของไผ่นี่นะ
มาเป่าๆให้ เศร้าแล้ว
บ่
เออสบายดีป้าลุงก่อน
ปิ้งอีหยังไผ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ
จอยเนาะ
ปิ้งปลา
ของไผ่
แม่ของเจน
ตะเพียน
สบายดีป้าลุง
เออนี่
สบายดีบ่บ่ล่ะสบายดีบ่
แม่เออแม่เอาถ้วยมาใส่ให้แน่ เออมาพอให้ เอาแม่เอาให้แน่แม่เอ้ย
บ่30แล้วเข้ามาให้หรอบ่
มันห่อนได้
ยัง ไม่เห็น
โอ้ย
แต่ว่าคน
ใหญ่เอ็นสิดาบมือ
เขาลืมหรือจัก ไม่เปล่าให้มา
มันเป็นเพื่อนไหมเราก็ถาม
โอ้ย
โอ้
เดือดมากับมือ ลูกไอ้
เอารถเอารถลูกเลยไปออกไปถ่ายที่นอกไป มาหนึ่งเนาะ เอามาต่อให้ เออเมียนบ่ ไปออกไปซะ เอาหมดนี่ ไป เออไปไปไป เอานั่งลงมานี่ นั่งลงนั่งลงเออก็นั่งลง
ปิ้งปลาใหญ่
นั่งใส่นั่งใส่นั่งลง
โอ้ปิ้งปลาใหญ่
อืม
คอหักแล้ว
ไปแม่ไปแม่ มาเป่าๆให้มา มาขอถือไปถือไป เอาใส่บ่ มันห่อนได้เป่าๆบ่ เอาเมีย เป่าเองลูก
พูดอะไร
อย่า เอามืออย่าเอาปากไปจูได้ มันห่อนได้ลูก
พูดอะไรหรอ
น้อย
เออ
ตีนไก่มีนะ
โดย
ไม่มีใครทำข้าวปุ้นเลยเหรอ
หอดแห้งบ่
เปล่ายังป่ะนี่ หึ เปล่าอีหยังนะ
ปิ้งที่ร้อน
โอ้ ไผ่ปิ้ง โอ้ยแม่มันเห็ดแท้ๆ
แม่ปิ้งบ่ลูก เออแม่ปิ้งอยู่แม่ปิ้ง
ปอ
ไผ่แกงปลาให้ลุงกินนะ
แต่แกงปลาล่ะ ฮะ
ป้าเทน
ปลา หน่อยดู
ป้าเทน โห
เนี่ยมันจับอีก
โอ้
เนี่ยคืออะไรครับ
มาจากเป่า
แสดงปู่
มาพอเป่า
มา
เอ้ยประเทศนั้นเร็ว
ไปเอิ้นป้าไม่ได้
เอ้ยมาแล้ว
ไปเอิ้นป้ากินข้าวไหมเอิ้นประเทศเร็ว
อีมัม กับฮัม เด้อ
แกงปลาดุกอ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 ุก
แซ่บแซ่บ
แกงปลาดุกหยุดไม่ต้องมอง
ว่าบ่บายผัดเลย
ชิ้นไว้
ไม่ต้องมองค่ะ
อย่าดึงนะลูก
มันคือความโอ้ยมัน
นี่พ่อมากายนี่
สูน้ำแกงถึงหนาซะเด้อ
เราไปกินกระเพาะไป
มันฮอดนะลูกมันฮอดก้างไอ้มันกินมาได้
กลางร้ายนี่เอาตัวนี้ของเจ้าน่ะ
เอาของเจ้าเนี่ยเอา
กินได้ฮัมฮัมนะ
เออ สบายดีพี่น้องเอามาเลยไม่ติดต่อ
สบายดีปะลุง
เรียกก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ไอ้หยัง
ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะคุณแม่
บอกมันกินบ่ได้ได้นะมักโม่ปอ
ขอบพระคุณคุณแม่ล่วงหน้านะคะ
มันเย็นลูกมันเย็น
มักโม่ปอ มาเขาจะไปทำ
เบิ้งมันสิสามใด
มันบอก
เดี๋ยวไปหากินนะ
โง่นี่
บอกกิน
กินบ่ได้
จับมาไหมน้อง
ไอเด้อไอเด้อ
นี่
มาทำไอเด้อ
น้อม
มาทำมายันไอบ่
นี่กินอันนี้ก่อน
สบายดี
มันฮ้อนนี่นะนี่ลุงฮ้อน
มันฮ้อนลูกมันฮ้อน
เอาไข่ข่อยติดกลับมาก่อน
เออกันกินแล้วจบกันไง
ล่าสุดแตงโมฮ้อนพี่น้อง
โม่ฮ้อนว้ายอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงไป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 
อืม
ไปเล่นในห้องไป กิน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 
นี่นี่นี่ให้ตัวนี่
พี่เอ้ยเดี๋ยวพาอาไปส่งเครื่องเด้อ
นั่น
เออตัวนี้มันกล้างไปไป
บางหลัง
ก้างมาเอาเลย
ใช่ใช่
อาจารย์
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปลูกไป
ส่งมาแล้ว
ไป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 
อืม
เออไปก่อนดีกว่าตัวบ่ไหว
จานเนี่ย ต้มปลาแกงปลา
บ่ไหวบ่
น้ำปลากิน
เอาเมียนบ่ เอาแน่เอาเมียนแน่
ในโทรศัพท์ข่อยอยู่ในหันนะ
ไม่ใช่
หน้าห้องนะเข้าไปลูก
ทำไมเอาไปไม่ได้ทุกคนวุ่นวายมาก
มากินข้าวป่ะ
วุ่นวายแต่อบอุ่นพี่เขาบอก
ฮะ
มา
ครับพี่อบอุ่น
มากินข้าวป่ะ
มันโหดเกิน
ดี
น้ำปลาหมดแล้ว
ยังก็มายังก็ น้ำปลาเบิด เออ
บอกกินบอกกินกับบอกกินนะ
มื้อนี้นะจูหนึ่งเห็ดกับข้าวนะแป้งนัวกับเบิร์ดเกลือกับเบิร์ด
ไม่น่าจะซื้อจูหนึ่งนะซื้อกับจูหนึ่งซื้อ
เอา
มื้อนี้นะ
เผื่อมันวนเวียนมาหอดจุดหนึ่งมันก็เบิดแต่ว่าเอื้อ
ก็เลยจูก็เลยรายงานจูสองว่า แป้งนัวเบิร์ดเกลือเบิร์ดเด้อ
อันนั้นลุงก็ยังไปซื้อน้ำคัดถั่วอีกนะ
เราก็เลย
วันนี้มีไฟซื้อ
ก็ยังว่าอยู่ในวัดนะ สำคัญนะ แนวกินนะบ่ได้ปันได
เอาซะ
แนวกินนะของกับข้าวนะ อันดับรอง
ถ้วยโบเต็มกระมังใหญ่อีกบ่
อืม
ครับจูหนึ่ง
อีจอยล่างเต็มเข่งใหญ่
เมื่อนั้นหนูล่าง
อันดับแรกนะคือเครื่องปรุงในครัว
ในเข่งเข่งใหญ่กับเข่งน้อย
อืม
จังมา
ปลาแดกแป้งนัวเกลือ
อันดับแรกนะ
อืม
น้ำปลา เพราะว่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีมากมีแต่บอกว่าซื้อกับข้าวเนาะบ่ได้ว่าซื้อน้ำปลาเด้
มันคือเครื่องใช้
มันคือเครื่องปรุง
อืม อย่างมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขาเจ้าก็ ไก่หาโตหมูสับ4โลกึนไก่อีก2-3โล เนี่ย
หมูสัก4 โลผูหมูนะ
4โลหมูสับ ก็เผาจนเหลือมื้อนี้
อืม
แต่ย่าจอยแล้วกินลาบเท่าเราหมักแล้ววะ
มันจะมีเท่าเนาะ
ไปแดกไปเอาน้องให้บอก
น้องเจแป้แล้วมันจะแป้อยู่ ขนาดมันลาบใส่น้ำปลาน้ำปลาเด็กยังแสบนะสาว เท่ากัน ประหยัดงบปลาทูบริซื้อ
กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
มันก็เป็นอะไร ไอ้เหี้ย
มันบวมคือว่ามากินไหนแหละกินบ่ได้บ่
อันนี้ปลานะปลานางสื่นเอาหาย
น้องมีปลาตัวใหญ่เลยวะ
อืม
มันจะแก่แล้ว
เอ้ยเก็บมากินเด้อบวบมาเด้อ
น้องเขาจะปัว สิเก็บขาย
เอา
ขายผู้ใหญ่ใจะดี ลูกละ10 บาท
มันคือมันรูปหน้าเลยว่าบวบสันบอก
บวมหอม
ของอาซื้อมาเนี่ยบวบยาวบวบหอมกว่า
มันยาวแล้วอันเดียวกันเนอะ
ว่ามันบ่งามมันสั่นบอก
พันธุ์มันเป็นแบบนั้น
มันเป็นอะไรได้
อืม
ช่องมันเกิดแบบนี้
กินข้าวกับต้มไก่ นม
อันนี้ควร
มือน่ะจู้ซองแกงไก่บ้านมืออื่น ตอนแซ่บ
อืม
ตามโตไก่เจตวนไม่หน่อยวะ <coughs> อีตวนก็มีไก่วะ ไก่ตีพวมบ่
ไก่ผูใหญ่เฮาก็มี หาผู
ฝากบอกน้องๆด้วยนะคิดถึงจ้าพี่น้ำฟ้าคิดถึงคือกันจ้า พี่พูดไว้พี่ไม่เคยลืมหรอกเดี๋ยวพี่ต้องหาทาง
คือ
ให้ได้หรอ
ว่าพี่น้ำผาบอกมา
อืม โอ้ยโทรมา ไปที่เรานางที่มา เจนกินดอกเอือมัน
สิเลี้ยงหลังปีใหม่นะพี่
สวัสดีปีใหม่เฮา
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
เก็บค่าน้ำมันรถอีก
เลี้ยงแต่แม่ลูกคนสิบ่อยากบ่บัดนี้ อลีได้พี่เอ๋ย เวลาแม่ได้กินนะพี่นะ
แม่กินอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เบิ่งคลิปนะ
ได้กินอะไรน่ะวะ
เอื้อจะจับตัวหน่อยได้ไก่อะ
เป็นไงมันจับบ่ได้ไง
ว่าจะมากินต้มไก่น้ำเพราะว่า เปิดไปทัวได้ก็เจอแต่หมอเป่า
มันบ่ลงมาเธอ มันคือหยัง
มันหู แล้วน้องมันก็ยิ้วเข่าเนี่ยนี่
มันบ่มีไก่นะแล้วแต่ไก่ผูใหญ่หาโตนะเนี่ยคอกนะ แต่มันเสียอยู่เดี๋ยวนี้นะ
มันอาจจะกินกันมา
ล่าสุดมานี่ อากาศ
ร้อน
มันยังเขี่ยไปเรื่อย งานนุ่มยิ้วเข่าเลย มันจะลูกมันจะนม มันแจกเงินแห้งได้เรื่อยมาเลยนะ
ใคร
ขอมาจะไทย แจกทุกคนคนละ20 บาท20 บาท20 มา20 มา
สาธุ
แจกกระแจกแล้วบ่ได้พัวพันกับเฮา ขอพูดออกสื่อไปเลย ไม่ได้พัวพันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ตะกี้อัน แต่อีแม่ยังอยู่นะเวลาเพิ่นมาเนี่ยอีแม่มีแต่บอกว่าไปแม่ ขึ้นไปหาเพิ่น ขึ้นไป
เพิ่นบ่ได้สั่นเขาเพลนะทำแต่ตอนเช้า
มาใส่อาหารนี่กำลังแตก
พูดแล้วแล้วก็เบื่อนะต้องมือเนาะ
เรือ ข้าวหมดหนัง ปรับเบิดเลยบอก
มาลูกมา
ซอยแล้วก็ต้มไว้สุก เห็ดบดนะ
เจอเดินเลย
อุตส่าห์ซื้อมาจะสิแก่ค่าตู้เย็น จะเปิดค่อยเปิดอยู่ห่างบ่เฮ็ด ซื้อมาแทบสิป้อนเข้าปาก หาให้กินเนี่ยจักส่ำใด อย่าไปให้มันหลายปานนั้นเด้อ
มันแบบสี่บ่ได้กินนะ
เป็ดก็อยู่คอกเบิดมันบ่ได้ออกมาได้เดี๋ยวนี้ เขาปิดได้ไหนเนาะ